โอ้โห วิวสวยมากเลยครับตรงนี้เขื่อนศรีนครินทร์ เดี๋ยวเราจะบินข้ามภูเขา ไปที่เขื่อนวชิราลงกรณนะครับ โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับเฟิร์ส Moonoi นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามบินกำแพงแสน เป็นสนามบินของโรงเรียนการบินกำแพงแสนนะครับ วันนี้เราจะบินไปที่อำเภอสังขละบุรีนะครับ เป็นสถานที่เที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เราจะใช้เครื่องบินของ carenado ct หนึ่งแปดสอง T นะครับ เป็น Cessna รุ่น หนึ่งแปดสอง จุดเด่นของเครื่องบิน Cessna รุ่นนี้ที่ต่างจากในเกมก็คือมันจะมี turbocharge นะครับ turbocharger มันจะทำให้เราสามารถไต่ระดับขึ้นได้เร็วกว่า Cessna ธรรมดานะครับ
Campset same tower, F D tree, one one tree ready for straight out departure at runway two one. F D tree one one tree Q N H two nine decimal seven four wind two zero one at two zero. Straight out departure approved. Cleared for takeoff runway two one.
Cessna รุ่น หนึ่งเจ็ดสอง สามารถไต่ระดับได้ที่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ด
Cleared for takeoff runway two one F D tree one one tree.
ร้อยฟีต ต่อ minute นะ ครับ แต่รุ่นนี้สามารถไต่ระดับได้ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย เลยนะครับ อันนี้ผมตั้ง Autopilot ไว้ที่ สามพันห้าร้อย feet เดี๋ยวจะลดระดับมาที่ สามพัน feet นะครับ ตั้ง Vertical Speed ลบสี่ร้อย feet ต่อ minute โอ้โห เจอฝนครึ้มเลย นี่เราต้องบินฝ่าพายุไปเหรอเนี่ย แล้วตอนนี้เราก็มองเห็นเขื่อนศรีนครินทร์แล้วนะครับ เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแควใหญ่ มีความจุน้ำถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร เดี๋ยวผมจะบินอ้อมไปดูด้านข้างตรงสันเขื่อนนะครับ โอ้โห วิวสวยมากเลยครับตรงนี้ เขื่อนศรีนครินทร์ เดี๋ยวเราจะบินข้ามภูเขา ไปที่เขื่อนวชิราลงกรณนะครับ ตอนนี้เราก็บินข้ามเขามาแล้วนะครับ จะเจอแม่น้ำแควน้อย ถ้าตรงตาม แม่น้ำแควน้อยขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะเจอเขื่อนวชิราลงกรณนะครับ ตรงนี้เราก็จะบินผ่านอำเภอทองผาภูมินะครับ มีวัดท่าขนุน จากตรงต้นเขื่อนวชิราลงกรณ์เราสามารถ แยกเลี้ยวซ้ายไป ปิล็อกได้นะครับ อำเภอปิล็อก มีใครเคยไปมั่งครับ มันจะเป็น หมู่บ้านเล็กๆ แล้วก็ต้องขับ เหมือนขับขึ้นเขาไปครับ เป็นทางคดเคี้ยวคดเคี้ยว เขื่อนวชิราลงกรณ์ก็จะมีความจุน้ำ แปดพันแปดร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ จะ น้อยกว่าเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เดี๋ยวเราบินตรงเข้าเขื่อนไปทะลุสังขละบุรีเลยแล้วกันนะครับ ผมจะไม่บินไปตามถนนนะ โอ้โห ดูเหมือนเราจะเจอเมฆฝนด้วย อันนี้ก็คือวิวจากในเขื่อนวชิราลงกรณนะครับ ด้านขวามือประมาณสามนาฬิกาของผมจะเป็นแถวแถวอุทยานแห่งชาติเขาแหลม เขาแหลมนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาแหลม เราใกล้ถึงอำเภอสังขละบุรีแล้วนะครับ ข้างหน้าทางแยกน้ำด้านซ้าย เดี๋ยวผมจะเริ่มลดระดับแล้วนะครับ นี่ครับเมืองสังขละบุรี ผมเคยไปเที่ยวแค่ครั้งเดียวเองนะ บรรยากาศดีมากเลยครับ มันต้องตื่นแต่เช้าๆนะ มันจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเขาจะมีทางโฮมสเตย์เขาจะมีแบบว่าชวนเราทำบุญตักบาตรพระตอนเช้ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานไม้ สะพานมอญ สะพานชื่อดังของสังขละบุรีนั่นเอง ข้างล่างด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นสะพานที่ถ้าเราขับมาสังขละบุรีเราจะต้องขับผ่านสะพานนี้ครับ แล้วก็เหมือนเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง เราสามารถจอดถ่ายรูปได้นะครับ พอข้ามไปก็จะเรียกเป็นหมู่บ้านสังขะ แถวๆนี้ไม่มีสนามบินใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแฟลปสุดแล้วก็ลดความเร็วล่อนลงจอดบนเนินแถวนี้แล้วกัน อาจจะกระแทกหน่อยนะ โอ้โห เสียงร้องสตอเอิดเอิดเลย เอื้อ ลงจอดอย่างสวยงามครับ เฮ้ย อย่างปลอดภัยสิ <laughs> ดับเครื่อง Mixture Off ปิด Avionics เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ